ผู้บุเพสันิวาสผู้เจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไงพงบอกาธาตย่อมเข้ากันได้โดยาธาตนะศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกันนะเราทําศรัทธาให้ดีศรัทธาในผู้เจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาผู้เจ้าเหมือนกันเราทําศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกันนะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืม ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอ่าผูเจ้ามีสี่อย่างนะอ่าชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มีอ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะอ่าพยายามทําตนให้เป็นเทวดาอย่าทำตนเป็นผีนะอ่ามีศีลให้ดีมีจาคะเสียสละแบ่งปันฉันจะสละเท่านี้ให้ผัวสกิดได้ยาไรเปืองโอ้จาคะไม่เสมอกันมันต้องโขนหนุนเลย เมียทำเท่านี้ปัวเออดีเธอทาเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทําอย่างนี้ละนะละความจะมนีจาค่าเสมอกันปัญญาเสมอกันพ <c oughs> ู้เจ้าบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ย <c oughs> ได้อยู่ด้วยกันทั้งในภพนี้แล้วก็สัมปรยะภพหน้าก็ได้เจอกันอีกนะ <c oughs> ดังนั้นพอมาดูว่าภพหน้าเจอกันก็แสดงสมมุติว่าภพเนี้ยคือภพหน้าของที่เราเมื่อตายไปเมื่อสักครู่ เราได้เจออีกก็นเนี่ยแหละมันมาเจอกันแล้วศีลมันเสมอกันจาคะศัทธาปัญญานะดังนั้นคู่ของเรานะวันนี้นะถ้ามันไปกันได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างมาพอๆกันนะอ่านะสร้าง4อย่างนี้